เพลงสั่น สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอา สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดีทุกผู้ทุกคน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ ยมนินทร์ พ้อกันยามมื้อเช้า เช้าๆ วันหยุด วันเสาร์นะครับ วันหยุด ก็สิไปหาแนวอยู่แนวอยากกันซั่นตั๊วพี่น้อง
อยู่ผู้เดียว ซ่าหลาย
เออ
ที่หนึ่งบ่สับ ข้อยเลยว่าอยู่คนเดียวเหรอ คนหนึ่งไม่สบาย ฉันหมอบก็จอดอยู่อันข้างเคาน์เตอร์ แต่ว่ามันลุกบ่ได้ หน้าแดงใจวาย
โอ้
ถ้ามันไอ แล้วมันก็เลยบ่ให้บริการลูกค้า
ก็สิไปหาแนวอยู่แนวอยาก สิไปตลาดเช้ากาฬสินธุ์ แม่ค้ากาฬสินธุ์ เบิ่งว่าเพิ่นสิได้หยังมาอยู่มาอยากนำแหน่มื้อนี้
อ๋อ เบิดแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวพานำชมบรรยากาศถนนตอนเช้าๆ นี้จักหน่อยก่อนนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เช้าๆ กะรถบ่ค่อยมีปานใด โล่งๆ นะครับพี่น้อง กะสิโล่งๆ จั่งซี้ อันนี้ก็มัน มื้อนี้ก็ อันนี้ก็ 7 โมงแล้วเด้นะครับ 7 โมงแล้ว กะรถก็ยังบ่ทันได้หลายเท่าที่ควร ถือว่าเป็นวันหยุดเนาะนะครับ บางคนบางท่านก็อาจสิลายาวนะครับ ลายาว ลายาว วันจันทร์หน้าเฮ็ดงาน เหลือวันอังคารกับวันหยุดอีกมื้อหนึ่งก็พุ้นแล้วครับ ผู้ลางคนยาวๆ เลยสำหรับการหยุดงานนะครับ ลายาวๆ เอา สิมีหยังสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันนะครับ ไปเบิ่งตลาดก่อนว่ามีหยังแหน่ ถ่าจะเข้านะครับเด้อ อุ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง หลังจากไปตลาดมา อ้อมตลาด จักสิกินหยัง บ่อึดบ่อยาก แนวอยู่แนวอยากก็ได้ ว่าสิได้หมูมาลาบ ได้เครื่องในมาต้มพร้อมพี่น้อง ล้างก่อน ล้างเครื่องในก่อนนะครับ เขามีฮอดหนัง หนังเบิด เมื่อที่เอาหนังเจ้าของใส่ซะบ่ สิหยำขาดบ่ นะครับ เดี๋ยวล้างหมูจักหน่อยก่อนพี่น้อง เนื้อหมูก็ซื้อมาก้อนใหญ่อยู่นะครับ ซื้อมาก้อนใหญ่เติบ เพราะว่า หลังจากนั้นเฮาก็สิเฮ็ดเป็นเนื้อแดดเดียว ไว้ถ้าปิ้งไว้ถ้าทอดจักหน่อยนะครับ เอา เดี๋ยวล้างเครื่องในหมูลงหม้อต้มแต่คาวก่อนครับ ล้างปกตินี่แหละครับ ล้างเพื่อเอาให้มันสะอาดซื่อๆล่ะพี่น้องนะ ล้างเนื้อหมู ล้าง เพราะว่าเฮาก็ล้างให้มันสะอาดสะอาดซื่อๆล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันผ่านอิหยังมาแหน่ เฮาก็ล้างให้มันดูดีสะอาดซื่อๆล่ะครับ นะ นะ เฮาสิไปตำต้ม บ่แม่นตำต้มนะครับ มีเครื่องในก็มีต้องใส่กับตับนะครับ อุปกรณ์การแสดง แต่ว่าก็ถือว่าหลายอยู่ พอได้กินซุปต้มจักหน่อยอยู่ครับ ส่วนหนึ่งก็สิใส่ลาบ ส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ดน้ำซุปต้ม ซุปต้มนะครับเนาะ เอาไปลงหม้อกันครับ ส่วนหนึ่งเฮาก็สิเฮ็ดเป็นเนื้อลาบ ส่วนหนึ่งเฮาก็เฮ็ดเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ เป็นตาตาก เป็นตาตากแดดก็ได้ เป็นตาตาก เป็นตาตากเนื้อตากปลานะครับ แดดดีดี เฒ่าสองเฒ่ากินบ่หลายดอก เนื้อลาบส่ำนั้นก็พอ เหลือเฟือนะครับ เดี๋ยว
น้ำผงเด้อ
เดี๋ยว
ได้เกลือแล้วติ
เดี๋ยวครับ
ลืมบอกว่าให้เอาหางตะไคร้ที่ไปตัดไว้
ส่วนนี้เป็นเนื้อแดดเดียวครับ บ่ทันได้หมัก นะ เนื้อแดดเดียว ก็ประมาณนี้ นี่นะ ถ้าหมัก สูตรป๋าดาก
อ๋อ เป็นข้าวต้ม
ป๋าดากสิลวกเอานะครับ ลวกเนื้อหมูที่เฮาสับเดียวเรียบร้อยนี่ เพื่อจะให้เนื้อหมูมันบ่แข็งจนเกินไปนะครับ ถ้าเฮาไปคั่วหรือเฮาไปรวนเนี่ย เนื้อหมูมันสิแข็งนะครับ มันสิบ่อร่อย ถ้าเฮาไปลวกเอาเนื้อหมูที่นุ่มฟู คล้ายกับบักสีดากิมจู นุ่มฟูว่าซั่นนะครับ ถ้าเฮาลวกเอาเด้นะครับ เฮาก็จะได้เนื้อหมูที่นุ่มฟู เพราะฉะนั้นเฮาไปลวกเนื้อหมูกันครับ นี่คือส่วนที่เป็นหมูแดดเดียวหมักเรียบร้อยครับ กะอย่างละเล็กละน้อย ฝาเขียวนำแน่นะครับ ฝาเขียวจักหน่อยหนึ่ง ซีอิ๊วขาวจักหน่อยหนึ่ง น้ำมันหอย รสดีจักหน่อย อย่างละนิดละหน่อยพี่น้อง อย่างละนิดละหน่อย ใส่หลายมันสิเค็ม นี่ น้ำตาลปี๊บจักหน่อยหนึ่งนะ เอาความหวานจักหน่อยนิดหนึ่งนะครับ อย่าใส่หลาย ใส่หลายมันสิเป็นของหวาน อันหมักหมูน่ะ อาบแต่น้ำตาลใส่กินบัดนี้หวาน อีพ่อเอ้ย หวานของหวานนะครับ ครบรส บ่มีแต่เปรี้ยว เค็มนิดๆ หวานนิดๆ นะครับ บ่แม่นหวานอย่างเดียว บ่แม่นเค็มอย่างเดียวนะครับ ให้มันได้ครบรสของการหมักหมู มันค่อยสิแซ่บพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาเบิ่งทางลาบหมูกันบาดนี้ <coughs> อัน ส่วนมากผู้อยู่เข้าครัวนี่สิได้เปรียบ ได้เปรียบหยังล่ะติ อันใดเป็นตาซิมก็ได้ซิม ผู้เข้าครัว พ่อครัวส่วนมากสิอิ่มก่อนชาวบ้านเขา โดยเฉพาะนั่น เพิ่นสิได้ซิม เฮ็ดไปนำซิมไปนำ ก็เลยอิ่มก่อนเขา มันเป็นธรรมเนียมตัวพี่น้อง ส่วนหนึ่งเฮาก็สิใส่หม้อต้มนะครับ ส่วนที่เฮาใส่ลาบเฮาก็มีเรียบร้อยเนาะ
ต้มน้ำได้ยังป๋า
ฮะ ต้มน้ำ ยัง เพิ่งจะสอแส รู้จักไหมคำว่าสอแส
น้ำค้างอยู่นะนี่ ต้องเทเดือดนะ
มันก็เดือดขึ้นว่างั้น
เออ กันนั่นล่ะ สิถาม
รู้จักคำว่ารำคาญไหม ฮะ รู้จักคำว่ารำคาญไหม เจ๊ย่า รู้จักคำว่ารำคาญบ่เธอ
หมดเขาไม่ไหม
ฮะ
หมดเขา
นะครับ ลาบหมูนี่บ่ได้ใส่หนังดอกพี่น้อง หนังเบิดพะนะ นึกเกี่ยวหนังเจ้าของใส่ซะเนาะ
ใส่ที่ละมาไปปาดให้
จ้างยำว่าเขาบ่กินดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ปาดให้ แล่ให้ ใส่หยังใส่จานก็ได้ก่อน มันจะหมูสับไปยังเฮ็ดเนาะ เขาบอกว่าเขาจะมาหาเนื้อลาบ จังได้จังไปเอาหมูบดมา อะไรคะ อ๋อ จะมาหาหมูไปลาบ ข่อยว่าจังซี่เนาะ จังได้จังไปเอาหมูบดมาให้ ข่อยบ่ได้บอกว่าหมูบดนี่เนาะ
สลัดลำลึก
เราบ่โชว์ของเขาเลย เขาคนบ่เคยซื้อ เขาก็บ่มาซื้อนะ เขาบ่โชว์เนื้อโชว์หยัง
ซีมสุดตัว บ่ซีมคำใหญ่ส่ำบ่าวปุ้ยดอก
บ่เคยเห็นลาบหมูจักเที่ย ยายกินในใจ
ทางใดแน่ก็เอิ้นผักไส้แงะเนี่ย แต่ทางบ้านเอิ้นสะระแหน่เด้อพี่น้อง นี่ผักอันนี้ ทางศรีสะเกษเอิ้นผักไส้แงะว่าซั่น
อย่าพาดพิง
เออ แม่นอีหลี เขาเจ้าเอิ้นอีหลี
นั่นล่ะ เฮ็ดไป อย่าพาด
นะครับ แต่ว่าทางบ้านข้อยก็เอิ้นผักสะระแหน่นะครับ
อย่าไปพาดพิงผู้ใดผู้อื่น
แต่ว่าหลายหม่องหลายที่เขาเอิ้นบ่คือกัน แต่อันเดียวกันนั่นแหละ
เฮ็ดไป เว้าไป
นะครับ
คนมันบ่คือกันแต่ละบ้าน ศรีสะเกษคือกันอยู่ แต่บ่คือกัน แล้วที่เว้าได้ บ้านข่อยก็ศรีสะเกษ ข่อยบ่ได้เอิ้นเด้อ ข่อยสิว่านะ ไปพาดพิงในเวลาเว้าอีหยัง เว้าแต่เจ้าของของเจ้าของ เขาพยายามเขาบ่ให้พาดพิงคนอื่น เว้ายูทูบ
เรียบร้อย ครับ หมูอาหารเช้าของป๋าดากมื้อนี้ แล้วก็สิมีต้มเครื่องในแหน่จักหน่อยนะครับ สิมีต้มเครื่องใน แต่ว่าสิไปตั้งไฟอีกจักรอบอยู่นะครับ รอเตาว่างก่อน เตาบ่ทันได้ว่างนะครับ ตั้ง เพราะว่าเบิ่งแล้วว่าไส้บ่ทันได้เปื่อยปานใดนะครับ กับต้มจักหน่อย ให้ไส้เปื่อยๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันก็สิ 9 โมง บ่ทันได้ 9 โมงดีซ้ำดอกนะ สำหรับมื้อนี้เฮากะรีวิวลาบหมูส่ำนี้นะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ โอเคนะครับ กะเบิ่งที่อาจขาวๆแหน่กะเผ็ดอยู่ดอก เพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้ปานใดพี่น้อง เว้าก็เว้า แต่คันอยากกินเผ็ดเดี๋ยวมีบักพริกนั่นอยู่เนาะ เอาส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ป๋าดากคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ป๋าดาก JO2 สวัสดีครับ